สวัสดีครับพบกับรายการ NFL Game Day has arrived. นี่ก็คือศึกริมแมตช์ซูเปอร์โบเมื่อ2ปีที่แล้วครับแคนซัสทีชีฟส์เอะฟิลิ l ฟี i a เกิลส์ในการแข่งที่เมืองนิวออลินส s Let's show them. Best in the world. Welcome to the show, baby. Let's be great, dog. Let's be great. Let's be up. Uh... Let it build, baby. Let it build. This game's gonna be about heart. This game's gonna be about heart. Everybody in this circle earn this moment. On, when you get an opportunity in this game, go out and take that. Look at the guys beside you. Fly around, make plays, and let's go find a way to get a win. We here. Hey, no stone unturned, man. We coming in and We come to dominate. That's it. One play at a time. ทั้งพาดิคมาโฮมกับเจเลนเฮิร์สก็พยายามุกคราวเพื่อนๆ แสกบอลนั้นพยายามที่จะบอกว่านัมันก็เป็นอีกเกมนึงล้วครับจะได้ไม่ต้องมีความเครียดหรือว่ากดดัน <Hey. S 2> ประติศาสตร์รออยู่ข้างหน้าครับ <Hey. S 2> ชีฟจะได้ <Hey. S 2> แชมป์สามสมัยติด,ตดเป็นหุ่นแรกของ NFL <Super Bowl S 1> หรือเปล่า <59 S 1> เป็นฟรีเจนที่คุ urgency, <Yeah. S 3> ้มมากนะครับจากนิวลินเซนส์สำหรับทางบอลนี่คือสึกใหญ่สุดของฤดูกาลปรากฏว่าทั้งชีฟกับอีเกิลต้องใช้เวลาพักหนึ่งครับกว่าที่เครื่องจะสตาร์ทติด ครัางโองตโตแรกอีเกิลก็เริ่มต้นที่สร้างเรของตัวเองขึ้นมาบัา้ drive เจ็รหกสหลาครับแม้ว่าจะเกิดลูกปัญหาที่กรรมการบอกว่านี่เป็นการรบกวนตัวคุมปี Wide open Dallas got across mid Dallas midfield got that cup down. Rapp. Long, long. Hurts going deep as a man. กรรมาการตัดสินว่าทีมแรกนั้นเป็นการรับทัชดาวนนะครับคนที่รับนี่ถือว่าโนเนมพอสมควรเลย <This S 2> จาร์ฮ on ันดอตซ์นในทีมไม่มีทั้งเอเจบราลและก็ดอนเทสมิธแล้วครับแล้วก็ทางชีฟนั้นให้ดอตซ์นั้นโดนประกบแบบวันออนวัน I'm ซึ่งจากการดูภาพช้าแล้วปรกากฏว่าขาของดอสซันนั้นลงพื้นตรงบริเวณเส้นหนึ่งหลาแต่ทุชพุชก็ยังคงทีเด็ดละครับไม่มีปัญหาใดๆอีเกิลส์ <Touch down. S 2> Eagles, ได้เป็นสกอร์ครับ And the Eagles break the ice Super Bowl 59

แทบไม่ได้หายใจให้คอเลยสมัครแพทริกมาโฮมลูกมาซจันที่เคยเกิดขึ้นก็ไม่เกิดเ yeah! yeah! hey, right จเลนเฮิร์ทค่อยๆแกะไปทีละプレーครับเดินทับอีเกลิลส์กินแดนไปเรื่อยๆ Hurts back fire complete d e v o n t e Smith Running for a first down, and I think he has it. He looks, has plenty of time, fires to the near side. It is Jahan Dawson running for another first down. Eagles third and ten. Shotgun snap. 5 man rush. clicks up the middle, long marching pass. Ibrand Coop intercept away cup. Let's go! Talking about pig. Don't think about it. Jalen Hurts in over 210 attempts. We knew it was gonna be a dog fight. We ready for that. We built for that. Come on! He rushing, He rushing. He rushing, He out for rushing. We're gonna get a stop, get the ball back. Come on, D, have our back. The Chiefs, after getting the interception, will have to punt after going 3-and-out. Save our ass, uh, defense. Come on, baby. Back goes Hurts. He lets it go. And it is caught by A.J. Brown. Much better. Well, I don't know how he did it. He was well-covered because he wins every 50-50 game.

ขณะที่ทุกคนรอคอยให้พัตติกมหมแสดงศักยภาพอีเกิลกลับหาทางปิดฉากแชมป์สองสมัยการต่อสู้กันที่ oh. แนววางลูกนี้ชีฟ oh. <Chief s S 1> เป็นรองอย่างชัดเจน Seen many situations like this. หลังจากไล่แซกสองหุนซ้อนอีเกิลกระทันห้าจะบีบให้ชีฟเล่นสามครั้งออกูเอร์ดจนลงแข่งด้วยการฉลองมันเกิดครบ22ปีบนเวทีซปเปอร์โบวล เป็นพิกซิกเลยครับ out, out, out. Right หายานะครับ <Right here. S 1> ที่จะมีตัวคมปีกผิวขาวเก่งๆในยุคปัจจุบัน 13, 37, มีเหมือนกับเป็นลูกที่ทำให้ <a> แชมป์อย่างชีฟ <In> โดนนับ8าดแล้วล่ะครับ The first by eagle ever the Super Bowl. ระยะ38หลา10จัดสูแลวครับเลดเฟียทิ้งห่าง <laughs> of them, it's hell, of you, keep you keep doing that, you're going to have even a better one. Keep going. Oh, oh, oh. Breathing on three. One, two, three. Oh. Here, nice. here, you just said it. And this is why you are who you are right here. One point at a time, we're going to look back at this. Let's go do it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 . นี่เพิงแค่ยังไม่ทันพักครึ่งนะครับชีฟไล่ห่างถึงสามสกอร์แล้วมาโฮมกับเพื่อนร่วมทีมพยายามพดสู้แต่ก็ต้องปะทะก,กับทีมรับอีเกิลซึ่งวันนี้เหนียวแน่นมากมาโฮมเฮสเดนโอนทุบ oh, oh. อวมเลยอีกคนนึงเข้าเพีแค่สตัวนะครับ บอลน,นั้นมีความมั่นใจมากเลยนะครับแล้วก็เพีงแค่เพเดียวเองครับ <Just S 1> หายนะก็เกิดขึ้นมะโฮมโดนอีกแล้วครับโอ้สักบอลหน้าบ้านตัวเองด้วย the second interception from Mahomes. Every time y'all make a play, every time you make a play, just keep in mind everyone right here. Yep, right, yep, here yep. right here. Right here. To that clock strike 0. You feel yep. me? Keep applying pressure. สควคนบาร์กลีย์ก็พยายามบอกแล้วครับว่าจนกว่าจะจบการแข่งนั้นก็อย่าเพิ่งที่จะวางใจได้ทั้งสิ้นเงแค่สองプレーครับ <Right on. S 1> พวกเขาก็เปิดแผลได้อีกแล้วครับ Jalen Hurt by cup. Itchy A.J. Brown. Touchdown. The Chiefs lead 24-0. That's in the play. That's in the play. Hey, round nine coming in the second half though. Let's go to war. And the Chiefs are gonna need their biggest rally yet to try to make history. The Eagles, 14 for the Chiefs. Bottle three? Hey, hey, do not fall for it. Do not fall for it at all. Hey, do not fall for it at all. The scoreboard 0 0. We're here the whole time. That's where everybody else. We stay locked in. The Chiefs have work to do. We have seen them rally before. someone just has to <If S 1> evening <be> เคยมีอดีตที่เก่งกาจกับการคัมแบ็ค Mahomes is really taking the beating that was of <first> Kansas City นี่พยายามสร้างเพลย์นะครับ mm hmm. แต่ทีมรับฟิลลี่นั่ก็ไล่บี้ไม่มีหยุด That's five sacks 4th and f o u r t h Kansas City down 27-0 They are เข้าตายจนแล้วล่ะครับแอนดรูว์รีด ต้องเสี่ยงดาวที่4ไม่รอดครับ yeah! break, break. เป็นเทนวอรออนดาวเท้าเทกลางสนามอิกอส ไม่ปล่อยให้เสียเวลาครับลงดาบตั้งแต่เพลงแรกเดวินเดสมิดรับ <c oughs> ทัชดาวหายห่วงครับ34ต่อ0

ไม่เคยมีทีมไหนล่ะครับคัมแบ็กจะเป็นรองถึง34นน s t e p p คะแนนชีพพยายามกลับมาเป็นตัวของตัวเองครับพ right วกเขาบุกกินระยะ90หลาครับ mm hmm. ใช้ทั้งหมด5เพล์เท่านั้น it's off little late to kelsey. up the 25 yard line is the first down. The moving to the right for holmes with two blockers in front of him. he throws for the end zone. sliding catch me, catch me. si vivo te he cap. the game rapped and scored. they are the down 34-6. to luigi pingat, krung na ti, kon quarto di san. he plays. การพยายามเล่น2คะแนนก็ไม่สำเร็จด้วยครับเวลาไม่เป็นใจให้กับพวกเขาเลยมาโฮมยังพลาดท้ายครับเสียแซก

หลังจากที่ได้เทอร์เนอร์หองที่3ของเกมแจ็คกะเียดก็สร้างสถิติร่วมซูเปอร์โบดยการซัดฟิลโกล,ลูกที่4ช่องวางนั้นไปไกลลิ่วเลยครับ40-6ต่อโดนเซาล์แล้วครับเจเลนเฮินยิ้มเป็นเหมือนกันเหรอ มาโฮมกับชีฟทำสองทัชดาวน์ใน์ที่สี่เมื่อมันสายไปแล้ว oh, นอกจากเดืนนอนเดียวฮอปกินแล้วก็มีทางซีเวิร์ที่แลละครับถึงแม้ว่าจะตัดช่องว่างเหมือนลอสิบก็สายเกินแก้ไขเพียงแค่ตะปบออนไซคิกอยู่มืออีเกิลก,ก็จะครองลมบดีทูฟี่เป็นสมัยที่สองในรอบ7ปีของฟรงนไชส์ This has been ประวัติศาสตร์การเป็นแชมป์สามปีซ้อนของ NFL ก็ไม่เกิดขึ้นต่อไปครับดเดลเดเฟียดับหวังแคนซัสซิตี้ถล่ม40-22เดวอนสมิธนั้นถึงกับหลั่งน้ำตาลูกผู้ชาย <your> เลนจอนสันเบอร์65นี่อยู่กับทีมมาตั้งยาวนานเลยนะครับปี2013เอเจบราวโดนเทรดจากเทนเนสซีไททันส์แม้ว่าจะมีข่าวเรื่องเรื่องความขัดแย้งกับเจเลนเฮิร์สชัยชนะก็ลบความบาดมาทุกสิ่งทุกอย่าง You take everything as it comes and you know, at the end of the day, God is better than all the highs and the lows, man. You just gotta stay rooted in that and everything, everything handles itself over time. a lot of work, a lot of energy. Even even before you got here, getting getting close to going and coming here and helping us, I mean, helping us do what we do, you know what I mean? And now, about the same. Love you. Love you too. เอาละถึงเวลาแล้วครับในการที่จะต้องราดเกตเร์เเป็นสีมะนาวนะครับที่ราดให้กับนิกซิเรียนี่ก็ต้องรู้งาแล้วครับท oh, <man. S 1> ำเป็นไม่รู้ว่าจะโดนน้ำราาทัง้งที่ช่างภาพนั้นมารุมจับภาพกันอยู่แล้วหลายคนมีบทบาทที่โดดเด่นนะครับ เจเลนเฮิร <wait. S 1> ์สได้ร <led> ับเลือกให้เป็น MVP ในบ่ยั่นปลายคือเดอะฟีเอลโกคือแชมป์ทีมล่าสุดเทย์รูรี่นี่ปรืมกับซีคอนบาร์กลีตัววิ่งระดับ2,000ลาของเขาอย่างมากครับ ก็ปล่อยให้กับแคนซัสซิตี้ผิดหวังกันไปเพวิสเคลซีถึงแม้ว่าจะบอกว่ามีไฟในการเล่นเหลือเฟือแต่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะประกาศรีทายหรือว่าสู้ต่อในซีซันหน้า And you need the efforts of everybody, and they took everybody. I'm so happy. See me? i proud of you, man. Come on, man. Man, we can't be great without the greatness of others. We need you. Jim. We need I appreciate you I told so much. You, you changed this team. What's up? You changed this team. You. All right? You're special. You're incredible. You're not the player. I didn't get much. You're a star. ถือว่าเป็นก <these S 1> ารเซ <th> ็นสัญญาฟรีเจนที่คุ้มที่สุดคนหนึ่งในประดิศาสตร์เราก็ทิ้งภาพความปราบรื่มปิติของเพื่อนฟิเดฟีอีเกิลส์ให้เด้เห็นกันละครับ เห็นแววฤดูกาล2024-25ทางทีวิชันก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน NFL Films production is a presentation of NFL Network.